สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มภารกิจพัฒนาคุณภาพองค์กร และความเป็นเลิศของโรงพยาบาลสวน Saranrom จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ชั่วโมงเรียนรู้หรรษาของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคำพูดนะคะ ที่เราเอามาให้ชนะความขี้เกียจของเรานะคะ ในหัวข้อเรื่องนะคะ ห้าคำพูดเอาชนะความขี้เกียจนะคะ ซึ่งวิทยากรวันนี้ของเรานะคะ ก็คือนางปิยรัตน์ไตรมาสนะคะ พนักงานช่วยเหลือคนไข้นะคะ จากคลินิกจิตเวชทั่วไปค่ะ ขอมอบเวลานี้ให้กับพี่ออเลยค่ะ
เสียงชัดนะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมเอ่ย สวัสดีนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ อีกครั้งนะคะ ชื่อปิยรัตน์ไตรมาสนะคะ ปฏิบัติงานอยู่คลินิกจิตเวชทั่วไป ตำแหน่งผู้ช่วยเหลือคนไข้นะคะ วันนี้ก่อนที่จะพูดคุยกันขออนุญาตนะคะ ตั้งคำถามนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ใครมีอาการแบบว่าเบื่อเบื่อไม่อยากมาทำงาน หรือว่าอยากจะนอนตื่นสาย หรือว่าฤดูหนาวก็เบื่อ ร้อนมากไม่อยากมาทำงาน มีอาการประมาณนี้ไม่มีมั้งไหมคะ ถ้ามีนะคะ แสดงว่าภาวะของความขี้เกียจท่านกำลังทำงานนะคะ ก่อนอื่นมารู้จักคำว่าความขี้เกียจนะคะ ความขี้เกียจคือภาวะจิตใจที่มีแรงจูงใจต่ำนะคะ ร่างกายไม่อยากทำอะไรนะคะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือความขยันนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำนะห้าคำพูดที่เราจะเอาชนะความขี้เกียจนะคะ เพราะแต่ละคนต้องมีความแตกต่างกันอยู่แล้วว่า จะเอาชนะความขี้เกียจนี้ได้ยังไงนะคะ เรามาเริ่มที่ประโยคแรกค่ะ ยังไม่รวยขี้เกียจไม่ได้ การที่เราใช้เหตุผลเนี่ย ถ้ายังไม่รวยในวันนี้ เราอย่าบ่นว่าเราไม่มีเวลาหรือหาเหตุผลที่จะให้ตัวเองพักอยู่เรื่อยๆ ซึ่งมันไม่ควรเป็นแบบนั้นค่ะ เพราะว่าเรายังไม่มีอิสรภาพในทางด้านการเงินนะคะ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นไปทำงาน เราก็จะไม่มีเงินมาใช้ใช้สอยในชีวิตประจำวัน ให้เรามองถึงอนาคตข้างหน้าด้วยนะคะว่าถ้าเราแก่ชราเราจะเอาตังค์ไหนใช้ ถ้าเรายังไม่ได้เก็บออม เริ่มนับหนึ่ง สอง สาม ตั้งแต่เรายังมี ยังมีแรงที่จะทำงานนะคะ เรามาฟังประโยชน์ที่สองนะคะ ยอมรับซะว่าตัวเองมีภาระนะคะ มีมั้งไหมคะว่า พอจะซื้อของอะไรให้กับตัวเองอ่ะ เราจะใช้คำพูดว่าให้รางวัลชีวิตกับตัวเอง เช่น อยากได้กระเป๋าแบรนด์เนม อยากได้เครื่องสำอาง อยากได้น้ำหอม หรือแม้กระทั่งเรามีรถขับอยู่แล้ว เราอยากได้รถคันใหม่ที่มันทันสมัยกว่า อันเนี้ยสิ่งเหล่านี้ค่ะ มันตอบสนองความต้องการของเราคนเดียว ถูกต้องไหมคะ แต่วันนี้ออยากให้ทุกคนมองรอบด้วยว่าไม่ใช่เฉพาะเราที่ที่มีภาระ เฉพาะตัวเราเองนะคะ คนรอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือลูกนะคะ ทุกคนที่เราต้องเลี้ยงดู เราจะต้องรับผิดชอบนะคะ ซึ่งอันตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นแรงผลักดันนะคะ ให้เรามีพลังขึ้นมาว่าวันนี้เราจะต้องลุกขึ้นไปทำงาน เพื่อคนที่เรารัก คนที่เราจะต้องดูแลเขา เพราะเขาเป็นคนที่เรารัก ถูกต้องไหมคะ ประโยคที่สามนะคะ ความพยายามไม่เคยทรยศใคร ถ้าเราพยายามทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำ มันเหมือนมันหมายถึงเราว่าเราได้ฝึกฝน เช่น ในบางครั้งเราไปเรียนขับรถ เราขับรถไม่เป็น เราพยายามทำในสิ่งที่เราทำไม่เป็น ไม่เคยขับรถเลยบนถนน เรามีความกลัวอยู่แล้ว เราขจัดความกลัวนั้นออกไปนะคะ แล้วก็เริ่มอาจจะเป็นบางคนอาจจะเริ่มตั้งแต่ถีบจักรยาน ขี่รถจักรยานยนต์ แล้วก็มาขับรถยนต์นะ ถ้าบางคนยังนึกภาพไม่ออก ออขอเสนอ บางคนที่แต่งหน้า การแต่งหน้าของผู้หญิงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ใช่ไหมคะ บางคนแค่ทาแป้ง ทาปาก เขาก็บอกว่ายุ่งยากแล้ว แต่บางคนมีความพยายามมากกว่านั้น เช่นเขียนคิ้ว เขียนตา ปาดมาสคาร่า ทุกขั้นตอน คือความพยายามที่เราจะทำให้หน้าเราสวยและประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าวันนี้เราทำทุกอย่างสุดตัวแล้ว สิ่งที่เราทำไปไม่เคยทรยศใคร ไม่เคยทรยศเรา ถ้าเราพยายามสุดตัวนะคะ สิ่งที่ทำในวันนี้มันจะส่งผลถึงวันข้างหน้านะคะ ถ้าเรายึดหลักความพยายามไม่เคยทรยศใครนะคะ ตอนนี้เราไปถึงประโยคที่สี่นะคะ เหตุผลที่สี่หนักไปไหมคะ ไม่หนักใช่ไหม ดูดูแบบว่าเริ่มจะตึงๆนะคะ มาดูประโยคที่สี่ค่ะ ประโยคที่สี่ ตอนคุณนอนอยู่ คนอื่นทำอะไรไปแล้วบ้าง เคยสงสัยไหมคะ อ๋อคิดว่ามีบางคนต้องเริ่มสงสัยบ้างแหละ แต่จะรู้ได้ยังไงว่าคุณเริ่มสงสัยยังไง เช้าขึ้นมามีใครมั่งไหมคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าจับโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปส่งเฟซกัน ส่งโลกโซเชียลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok นะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะบอกว่าขณะที่คุณนอนอยู่ ตื่นเช้าเขาไปทำอะไรกันมั่ง ก็จะมีคนโพสต์รูปตักบาตร อยู่กับครอบครัวไปกินติ่มซำ วันนี้จะไปทำบุญที่วัด วันนี้มีเวลาว่างได้ออกกำลังกายนะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะ จะบ่งบอกว่าขณะที่เรานอนเราอาจจะเห็นบางคนได้ออกไปเผชิญโลกและทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้นะคะ ในขณะที่เรายังนอนอยู่ แต่สิ่งที่เราใช้ไปเหมือนกันทราบไหมคะ คืออะไร คือเวลาค่ะ เวลาทุกคนมีเท่าเทียมกันหมด ขึ้นอยู่ใครจะเริ่มก่อน ถ้าวันนี้คุณยังนอนอยู่และตื่นสายกว่าคนอื่น บางอย่าง เวลาไม่ได้รอคุณนะคะ เราจะต้องใช้คำนี้ขึ้นมาว่า ตอนที่เรานอน คนอื่นเขาทำอะไรไปแล้วบ้าง เพื่อจะมาปลุกพลังในความกระตือรือร้นที่จะลุกขึ้นมาทำงาน ตรงนี้นะคะ ประโยคสุดท้าย อ๋อสอนเร็วไปไหมนี่ <laughs> ประโยคสุดท้ายนะคะ ไม่ทำวันนี้ เราไม่รู้ว่าเราว่าวันไหน วันหน้าจะมีโอกาสทำไหม ใครเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะ บางครั้งเราว่า พอเวลาเราจะทำอะไร จะไปซื้อของอะไร มีคำว่าเดี๋ยวเข้ามาอยู่ในชีวิตนะคะ พอเราจะทำอะไร เดี๋ยวก่อน พรุ่งนี้ก็ได้ แต่บางครั้ง การที่เราใช้ชีวิตโดยยึดหลักวันนี้เป็นหลัก มันจะดีกว่าไหมคะ สลัดคำว่าเดี๋ยวออกไป ถ้าเรามีเวลาเราพอที่จะทำได้เลย เราทำเลยค่ะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าในวันพรุ่งนี้สำหรับเราแล้วอ่ะจะเป็นเช่นไร ใช่ไหมคะ ดังนั้นการที่เราทำความดี ทำให้ดี ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำทุกอย่างที่สามารถทำได้ นั่นก็ถือว่าเราได้ใช้ชีวิตวันนี้อย่างเต็มที่โดยไม่เสียดายว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร จะเป็นอย่างไรนะคะ จากห้าเหตุผลเนี่ยค่ะ เพียงพอไหมคะ เพียงพอสำหรับการที่ทุกคนจะลุกขึ้นมามีพลัง เพิ่มความขยันไม่ให้มีความขี้เกียจลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ตัวเองจะต้องรับผิดชอบ คุณจะเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีความสำเร็จ อย่างน้อยคุณก็ชนะตัวเองแล้วว่าวันนี้คุณชนะความขี้เกียจตัวเอง และทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จ ลาจากความขี้เกียจที่จะเกิดขึ้นในตัวคุณ ค่ะ วันนี้ห้าเหตุผลนะคะ ก็จบลงแล้วค่ะ มีใครอยากถามอะไรเอาไหมเอ่ย อย่าถามเลยค่ะ อ๋อแค่มาแบ่งปันนะคะ แบ่งปันห้าเทคนิค บางคนอาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ กว่าอเยอะแยะที่จะมาแบ่งปันกัน อก็ได้มีโอกาสที่ที่เอาห้าเหตุผลที่อใช้อยู่มากระตุ้นความขยันในตัวตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวมอบหน้าที่คืนให้กับน้องต่อ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ประโยคมาห้าประโยคเลยนะคะสำหรับคำพูดที่เอาชนะความขี้เกียจของเราเนาะ มีใครมีประโยคอื่นเพิ่มไหมคะ <laughs> แนะนำกันมาได้เนาะ พี่หลานคะ พี่หลานอยู่ไหม พี่เล็กก็อยู่นะคะ พี่จุ๋มมีประโยคของเด็ดๆของพี่จุ๋มไหมคะ มีใครมีบ้าง คุยกันได้นะคะ สอบถามนะคะ สอบถามเพิ่มเติม แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับวิทยากรของเราได้นะคะ โอเค งั้นวันนี้นะคะ ความขี้เกียจเนาะที่เฟิร์นว่านะ มันก็เป็นสิ่งที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะคะ อ่า บางคนอาจจะมีมากนะคะ บางคนอาจจะมีน้อยแล้วแต่นะคะ แล้วแต่แต่ละคนเนาะ วันนี้เราก็ได้ไปห้าประโยคนะคะ ห้าคำพูดนะคะ กับการที่เราเอามาใช้กับชีวิตของเรานะคะ จำได้ไหมคะว่ามีประโยคอะไรบ้าง เดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันดูนะคะ ประโยคที่หนึ่งเลยค่ะ พี่กี้จำได้ไหม พี่กี้ยังอยู่ไหมคะ <laughs> มีใครจำได้บ้าง พี่จุ๋มจำได้ไหมคะ ประโยคที่หนึ่ง ประโยคที่หนึ่งนะคะ พี่ออบอกว่ายังไม่ ยังไม่ ยังไม่รวย ขี้เกียจไม่ได้นะคะ ประโยคนี้เป็นไงคะ ก็จริงเนาะ <laughs> มันรู้สึกว่าเราต้องฮึดขึ้นแล้วนะคะ ประโยคที่สองนะคะ ยอมรับซะว่าตัวเองเนี่ยมีภาระนะคะ อันนี้ประโยคนี้ก็ต้องแบบลุกขึ้นแล้วก็ทำงานต่อนะคะ ประโยคที่สามนะคะ ความพยายามไม่เคยทรยศใคร ซึ่งประโยคนี้เฟิร์นมองว่าเป็นประโยคที่ที่เฟิร์นรู้สึกว่าเฟิร์นอยากใช้ประโยคนี้กับตัวเองมากๆเลยนะคะ แล้วก็ประโยคที่ต่อไปนะคะ ประโยคที่สี่นะคะ ตอนนี้อ่าตอนที่คุณนอนอยู่คนอื่นเขาทำอะไรไปบ้างแล้วนะคะ ประโยคนี้ต้องรีบลุกขึ้นแล้วก็ทำงานนะคะ เหมือนที่ประโยคคล้ายๆกันเนาะความหมายมันก็คือปลุกความขยันของตัวเองออกมานะคะ แล้วก็ประโยคสุดท้ายค่ะ ประโยคที่ห้านะคะ ไม่ทำวันนี้นะคะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าวันหน้าเนี่ยจะมีโอกาสทำไหม ก็ลองเอานะคะ ทั้งห้าคำพูดเนี่ยค่ะ มาปรับใช้กับชีวิตของเราดูนะคะ เชื่อว่าความขี้เกียจในที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยอาจจะลดลงหรือว่าหายไปบ้างนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าไม่มีใครที่จะสอบถามเพิ่มเติมแล้วนะคะ วันนี้ก็ ในนามของศูนย์เรียนรู้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ คนแรกเลยนะคะ พี่แอดจันนางจันทนาเทศวัฒนานะคะ หัวหน้าคลินิกจิตเวชทั่วไปนะคะ ที่สนับสนุนบุคลากรนะคะ ในหน่วยงานเนี่ยมาแบ่งปันความรู้ให้กับเราในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณพี่ออนะคะ พี่ปิยรัตน์ไตรมาสพี่จุ๋มบอกว่า ของพี่จุ๋มนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุด อืม อันนี้ก็เป็นประโยชน์คลาสสิกนะคะ <laughs> ดีเป็นประโยคที่ทุกคนแบบต้องอยู่ในใจแล้วนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ออนะคะ ที่เสียสละเวลานะคะ หาความรู้นะคะ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนี่ยมาแบ่งปันความรู้ให้กับเราในวันนี้ แล้วก็ขอบคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมเรียนรู้ด้วยกันใครที่ฟังอะไรไม่ทันนะคะ หรือว่าอยากย้อนไปดูคลิปย้อนหลังเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่า Saranrom Learning Channel นะคะ เราจะมาเจอกันแบบนี้ทุกวันราชการทุกเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ